แขกรับเชิญได้เถอะ
โอ้ย พอมาไปเปิดห้องดีกว่าพอ กับมึงสิหูบข้ามป่านนี้
เอาเดาเดา
อ่ะ
หมวกใส่หมวกจริงใส่หมวกจริงนะอันนี้ใส่หมวกจริง
เอา ผมอ่ะอ่ะผมผมผู้ไหนเนาะเฮ้ยไป ใส่หมวกอีหลี โอ้ย ไปไปไป ไปมึงอยู่ไหนนะนะมึงอยู่ไหนมือมึงอยู่ไหน
อยู่นี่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  เราสาหัววะดิฮะ
เมดแล้วตื้อเลี้ยงกูเมดแล้ว
ไป
ฮะ
มักเต้กับมันแหน่นโพดเว้ย
เออ
เราเสียงแหบปะ
เสียงแหบ
เราเสียงแหบ
รู้ว่าจะเป็นไอ้ไหมไทยบ่
โมแมน
ฮะ
ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าผมจำพี่ไหมไทย